สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์วิทย์มีเทคนิคการดึงพลังฤกษ์ดวงดี มากระตุ้นและประจุพลังงานเข้ากับดวงชะตาของเรา เพื่อให้เรานั้นขอพรสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ ในหลักวิชาฮวงจุ้ยเชิงวิชาการ เราจะมีวิชาฤกษ์ยาม เพื่อหาทิศร้ายแต่ละปีเดือนวันแล้วก็เวลา หากเราไปละเมิดทิศร้าย เคาะตอกเจาะขุดดินตัดต้นไม้ใหญ่กระทบกระเทือนในทิศที่มีพลังงานร้ายประจุอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาของปีเดือนวัน แล้วก็เวลาเราก็อาจจะเจอเรื่องร้ายๆต่างๆนานามากมายใช่ไหมคะ แต่ในทางตรงกันข้าม ในร้ายก็มีดีซ่อนอยู่ ถ้าเราคำนวณหาได้ว่าปีเดือนวันและก็เวลาไหนที่มีพลังงานดีๆ ไปสถิตอยู่ณตำแหน่งใดของบ้านเรา เราก็สามารถกระตุ้นดึงพลังฤกษ์ดีเพื่อให้มาประจุเข้ากับดวงชะตาของเรา เสริมดวงของเราให้ดียิ่งขึ้น เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันว่าวิธีการเป็นยังไงนะคะ ท่านใดที่อาจารย์ได้เคยไปดูฮวงจุ้ยให้ หรือคุณมีปฏิทินโชคดี Lucky Calendar อยู่ในมือของคุณแล้ว จะมีฤกษ์ดวงดีที่จะกระตุ้นประจุพลังดีเข้าตัว แล้วขอพรให้สิ่งที่ต้องการนั้นบรรลุผลสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนากันได้ค่ะ ในฤกษ์จะบอกว่าให้คุณดึงพลังจากทิศไหน สมมุติว่าเป็นทิศเหนือ0องศา ก็นำเครื่องดึงพลังไปตั้งไว้เลยค่ะ ที่จุดทิศเหนือ โดยการหาทิศนั้น เราจะนำมือถือเปิดเข็มทิศไปวางไว้ที่กึ่งกลางของบ้าน แล้วดูว่าทิศเหนือ0องศาชี้ไปทางไหน เมื่อได้จุดทิศเหนือ0องศาแล้ว ก็ไปทำเครื่องหมายไว้ณจุดนั้น หรือเอาอะไรไปวางไว้ เพื่อเป็นจุดสังเกตก่อน จากนั้นก็เอาเครื่องดึงพลังไปวาง ถ้ามีพัดลมก็เอาไปวางไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังของเครื่องดึงพลังด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปให้คุณมานั่งที่หน้าเครื่องดึงพลังเลยค่ะ และตั้งจิตให้เป็นสมาธิ อธิษฐานถึงเรื่องที่ต้องการให้ประสบผลสำเร็จ เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ และเปิดเครื่องเอาไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้ว คิดสิ่งใดได้หรือมีนิมิต มีโอกาสอะไรเข้ามาให้คว้าไว้ และไปทำสิ่งนั้นเลยค่ะ เพราะนั่นอาจจะเป็นทรายที่ได้จากการดึงพลังฤกษ์ดวงดีเข้าตัวเราแล้ว หากคุณไม่มีเครื่องดึงพลัง คุณก็สามารถมานั่งสมาธิเปิดพัดลม แล้วเป่าพลังดีเข้าตัวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่พลังอาจจะน้อยกว่าการใช้เครื่อง สำหรับเครื่องดึงพลังนั้น อาจารย์ก็มี 5 สี 5 ธาตุ โดยให้คุณเลือกสีที่เป็นธาตุเสริมดวงของคุณโดยเฉพาะเจาะจงไปใช้งานค่ะ เพื่อจะได้ประจุพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับดวงชะตาของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เมื่อทุกท่านได้ทราบถึงเทคนิคในการดึงพลังฤกษ์ดวงดีมาประจุเข้าในตัวของท่านแล้ว อาจารย์วิทย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และประสบความสำเร็จในการประจุพลังเข้าดวงชะตา และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่หวังและปรารถนากันทุกๆท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ